นะครับตอนนี้นะครับนับถอยหลังแล้วนะครับ ยี่สิบวิครับ ตอนนี้เรือพร้อมครับผม
ซ้ายไปไปขวาไป เบาเบา
แล้วครับ
ครับทิ้งไปหนึ่งครับผม
หนึ่งลำคว่ำอยู่หน้าเส้นระวังด้วยนะครับ
เป็นน้องไม้นะครับ
ลำนำเป็นคุณ Nikom นะครับ
น้องไม้คว่ำอยู่หน้าเส้นนะครับ
ตามด้วยคุณบอลยี่สิบลำครับโอ้โห
ระวังนะครับมีเรือคว่ำอยู่หน้าเส้น
โอ้โหคุณ Nikom
ระวังนิดนึงระวังนิดนึง
ระวังนะครับมีเรือคว่ำเสียอยู่หน้าเส้นนะครับ
หนึ่งรอบผ่านนะครับหนึ่งรอบผ่าน
หนึ่งรอบผ่านไปแล้วนะครับ ลำนำเป็นลำของคุณ Nikom เอ็ม เจ เอส ครับโอ้โหไม่เสียครับ
โอ้โหไม่เสียครับ
สองรอบนะครับสองรอบ
โอ้โห รอบทั้งคู่นะครับยังเข้าตัวอยู่ครับ
คาดว่าจะแสนนะครับลำนี้ครับ
เอาละครับคุณบอยคุณบอยจี้ติดไม่ยอมลดละนะครับเอาละครับในโค้ง
สามรอบนะครับสามรอบ
เอาละครับ รอบคุณ Nikom นะครับคุณบอยยังไงครับเอามีเสียหลักนิดหน่อยคุณบอยจะทันไหม เอาละครับโอ้โหนี่คือความเร็วระวังนะครับคุณผู้ชมดูนะ
เลี้ยงไว้เลี้ยง
เอาละทันกันแล้วทันกันแล้วสี่รอบครับ
โอ้โห วงในเข้าใน
ทันกันแล้วไม่ยอมเอาแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
ทันไหมโอ้ ยยังมีโค้งยังบินมามีโค้งไม่ทัน
สุดท้ายแล้วครับโอ้โหไม่ทันครับเป็นคุณบอยนะครับคุณบอยตลิ่งชันเข้านะครับ
สุดยอด